โอเคฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง รับรองฮากลิ้ง ฟังนะ ผัวเมียคู่หนึ่งกำลังจึกจึกจึกจักจักกันอยู่อยู่ๆลูกชายก็โผล่พรวดเข้ามา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออใช่ชนิดแน่หรือเปล่าเนี่ย โอลาฟ
ว่าไง
เราตามหาอะไรอยู่เนี่ย
เอาเถอะนะขับตรงไปเรื่อยๆ เราใกล้แหล่งที่มาของคลื่นสัญญาณนั่นแล้ว
เนาะ โอเคเล่าต่อดิถึงไหนแล้วนะ
เออเออได้ได้ได้ เด็กน้อยกลัวลนลานรีบร้องไห้จ้าออกมาจากห้องเลย ฝ่ายแม่พูดว่าตายแล้วทำไงดีล่ะผู้พ่อตอบว่า เดี๋ยวผมจัดการเอง เขาลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่ห้องของลูกชายเปิดประตูครัวเข้าไป ก็เจอภาพลูกชายตัวน้อยนอนทับอยู่บนตัวคุณย่ากำลังซอยยิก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 โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลง
โอ้ โอ้โห โอ้
สักพักหนึ่งเด็กน้อยก็หันมามองพ่อแล้วเอ่ยว่า
โอ้
ขำไม่ออกใช่ไหมพ่อเพราะแม่ของพ่อโดนซอยจึ๊ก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 เข้ามั่งใช่ไหมล่ะ
โอ้
อืม
คิดได้ยังไงเนี่ย
<laughs>